หวานขอสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันในแวดวงบันเทิงจีนเนี่ยแหละค่ะ รวมทั้งซีรีส์จีนแล้วก็ภาพยนตร์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวนะคะของคุณหลิวอี้เฟยมาเล่าให้ฟังค่ะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ เราจะเห็นแล้วว่าเธอนั้นสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันอายุของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ ก็ขึ้นไปประมาณถึง สามสิบห้า แล้วนะคะ แต่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยเนาะ หน้าของคุณหลิวอี้เฟยก็ยังคงได้อยู่นะ ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรเงี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้า นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ หวานก็ไปหานะคะ รูปของคุณแม่มาได้แล้วค่ะ คุณแม่ของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ โอ้โห คุณแม่ถือว่าสวยคมมากๆเลยในสมัยที่เป็นสาวๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในรูปกันไปแล้วกันค่ะ แล้วก็มีรูปในช่วงปัจจุบันด้วยนะคะ ที่คุณหลิวอี้เฟยนั้นก็ถ่ายเอาไว้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนได้รู้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ นั่นก็คือตัวตนของบิดาผู้ให้กำเนิดนะคะ ของคุณหลิวอี้เฟย คือคุณพ่อแท้ๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าทางคุณแม่กับคุณพ่อนั้นแยกทางกันนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นความลับแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าในส่วนของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็เหล่าบรรดาเว็บไซต์นะคะ วงการบันเทิงของจีนนี้ก็มีการเปิดเผยเรื่องราวของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามารู้จักเธอกันให้ลึกขึ้นนะคะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ เป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆเลยค่ะ ทักษะการแสดงของเธอนั้นนะคะ ไม่ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย แล้วเธอนั้นก็ยังคงเหนียวแน่นค่ะ อยู่นะคะ ที่แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนนี่แหละ แล้วก็สร้างชื่อให้กับตัวเองในวงการบันเทิงจีนด้วยความแข็งแกร่งค่ะ แล้วเธอนั้นนะคะ เป็นนักแสดงที่ทำงานหนักมากๆ แม้ว่าภูมิหลังทางครอบครัวนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ของเธอกับเฉินจินเฟยนะคะ ทำให้เกิดการคาดเดากันมากมายค่ะ เฉินจินเฟยนะคะ ก็คือเศรษฐีชาวจีนนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเขาจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เขานั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบชู้สาวกับทางด้านคุณหลิวอี้เฟยนะเพื่อนๆ แต่เนาะก็ปากหอยปากปูอะค่ะ ก็จะมีพวกที่แบบเออชอบซุบซิบนินทาพวกชาวเน็ตอะไรของจีนนะคะ คือโดยความสัมพันธ์แล้วนะคะ คุณเฉินจินเฟยนั้นน่ะมีเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบของเป็นพ่อทูนหัวนะคะ เป็น Godfather นะคะ ของคุณหลิวอี้เฟยนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะ อยู่ในวงการบันเทิงจีนเป็นที่รักของคนจีนมาเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นไอ้พวกโพสต์หรือว่ากระทู้ที่เป็นทางด้านลบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะถูกแบบว่าอีกฝ่ายนะคะ ฝ่ายที่แบบรักคุณหลิวอี้เฟยนั้นกบนะคะ <laughs> ตายเรียบค่ะ เรียกได้ว่านะคะคุณหลิวอี้เฟยสามารถจะรักษาชื่อเสียงนะคะ แล้วก็นิสัยใจคอของเธอนะคะ เธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็มีความมุ่งเน้นนะคะ ไปที่อาชีพการงาน แล้วก็โฟกัสอยู่แต่แบบชีวิตนะคะของเธอไม่ค่อยไป ไม่ค่อยไปเหมือนกับว่าออกเอ่อคือยังไงเขาเรียกอะไรนะ ไปออกสังคมมากนัก ยกเว้นแค่ว่าต้องไปทำงานเท่านั้นนะคะ ซึ่งเธอนั้นถือได้ว่าเป็นนักแสดงเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณหลิวอี้เฟยจึงได้รับความเคารพเป็นอย่างสูงจากคนที่เป็นรุ่นน้องต่างๆในแวดวงบันเทิงนะคะ เรื่องราวของคุณหลิวอี้เฟยนั้นไม่เป็นแค่เพียงแค่แบบตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จในแวดวงบันเทิงที่เหล่าบรรดารุ่นน้องจะต้องแบบว่าได้เรียนรู้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องราวชีวิตของเธอนั้นนะคะ ก็ทำให้เป็นที่น่าสนใจของผู้คนโดยทั่วไปค่ะ เพราะว่าถ้าถามถึงความดื้อรั้นไหม เธอก็เป็นผู้ที่มีความดื้อรั้นนะคะ แต่ในความดื้อรั้นนั้นก็คือแฝงไว้ด้วยความอุตสาหะนะคะ อย่างเต็มร้อยค่ะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ชื่อเดิมนะคะ ของคุณหลิวอี้เฟยก็คือหลิวเฉียนเหมยนะคะ ก็เป็นนักแสดงมาก่อน แล้วก็เป็นนักร้อง เอ่อ เรียกได้ว่าสัญชาตินะคะ เป็นลูกครึ่งจีนอเมริกันค่ะ พ่อแม่ของเธอนะคะ หย่ากันตั้งแต่ที่คุณหลิวอี้เฟยก็ยังเด็กมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ของเธอนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่ค่ะ ก็พาคุณหลิวอี้เฟยนะคะ ไปอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ไปเริ่มเรียนมัธยมต้นที่นั่นค่ะ จากนั้นนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ก็เธอนั้นก็ได้พบกับคุณเฉินจินเฟยนี่แหละ ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งนะคะ จากปักกิ่งประเทศจีนนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นแบบพ่อทูนหัวของเธอค่ะ คุณเฉินจินเฟยนั้นดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณหลิวอี้เฟยนะคะ ในทุกๆด้านเลยเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คนคนนี้แหละค่ะยังเปิดโอกาสให้เธอนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงอีกด้วยนะคะ โดยที่มีคุณแม่นั้นก็ตามติดประกบนะคะ ดูแลคุณหลิวอี้เฟยสุดๆเลยนะคะ รักลูกสาวสุดๆค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นนะคะ หลังจากที่ได้รู้จักแล้วก็มี Godfather นะคะ คือคุณพ่อบุญ เอ่อ พ่อทุนหัว เป็นคุณเฉินจินเฟยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วเนี่ย พอในปี สองพันสอง ค่ะ คุณหลิวอี้เฟยก็เดินทางกลับประเทศจีนนะคะ เพื่อที่จะมาสอบเข้าที่ Beijing Film Academy ค่ะ จากนั้นนะคะ ได้ผ่านสอบผ่านเรียบร้อยได้รับการยอมรับให้เป็นนักเรียนนะคะ ซึ่งมาใน ในรูปแบบของนักเรียนต่างชาตินะคะ เพื่อนๆทำไมถึงใช้คำว่านักเรียนต่างชาติ เพราะว่าประเทศจีนนั้นมีกฎอยู่ค่ะว่าให้เลือกสัญชาติได้เพียงแค่สัญชาติเดียวเท่านั้นนะคะ จะมีสองพาสปอร์ตไม่ได้ค่ะ ก็คุณหลิวอี้เฟยนั้นเลือกสัญชาติจีนอเมริกันนะคะ ยังเป็นอเมริกันอยู่ก็เลยเรียกว่าเธอนั้นเป็นนักเรียนต่างชาติค่ะ ที่เข้ามาเรียนในจีนนะคะ แล้วเธอก็เข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ อย่างเป็นทางการกับบทบาทที่เป็นตัวละครไปชิวจูนะ ในละครโทรทัศน์เรื่อง The Golden Family ค่ะหลังจากที่ละครเรื่องนี้ออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี นะคะ เป็นช่วง prime time เลยค่ะ ซี ซี ที วี แปด นะคะ ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของจีนค่ะ เรตติ้งสูงถึง เจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณหลิวอี้เฟยนั้นก็ดึงดูดความสนใจของผู้ชมมากๆเลยค่ะ จากนั้นในปี สองพันสาม นะคะ คุณหลิวอี้เฟยก็เป็นที่รู้จักกันนะคะ จากฉายานี้นะคะ Fairy Sister ค่ะ น้องสาวนะคะ เทพธิดาผู้เป็นน้องสาวแห่งชาตินะคะ จากบทบาทของหวังอี้เหยียน ในละครศิลปะการต่อสู้นะคะ เรื่อง ดราก้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อนะคะ เข้าชิงนักแสดงนำนะหญิงยอดเยี่ยมนะคะ ในละครเครื่องแต่งกายในเทศกาลนะคะ ละครโทรทัศน์ครั้งที่หนึ่งของจีนค่ะ ในปี สองพันสี่ นะคะ คุณหลิวอี้เฟยได้รับความนิยมแล้วก็ความสนใจอย่างสูงเลยนะคะ ต่อมาจากบทบาทของเจ้าหลิงเอ๋อค่ะ ในละครเทพนิยายเรื่อง Legend of Sword and Fairy นะคะ ในปี สองพันห้า เนาะ จากนั้นเธอก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางนะคะ จากบทบาทของเธอค่ะ ในบทของ Little Dragon Girl นะคะ ในละครศิลปะการต่อสู้อีกเช่นกันค่ะ ก็คือมาแล้วนะคะ เซียวเหล่งนึ่งค่ะ ในปีที่แบบว่าถือได้ว่าเป็นปีที่พีคสุดๆเลยนะคะ ในบทของเซียวเหล่งนึ่งของคุณของคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในปี เอ่อ ปีไหนนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เธอออกอัลบั้มแรกด้วยเพื่อนๆ มีเพลงนะคะ ชื่อเดียวกันกับชื่อเลยค่ะ ก็คืออัลบั้มหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วจากนั้นค่ะ รางวัลนี้ล่ะค่ะ ก็ต้องมาแล้วนะคะ เป็นรางวัลเทพธิดาอินทรีทองคำนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่ create ขึ้นมาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนนี้เลยค่ะ ให้นะคะ นางฟ้าแห่งชาติหลิวอี้เฟยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของหนึ่งรางวัลเลยนะคะ ที่จะต้องสร้างขึ้นใหม่เพื่อที่จะมามอบให้กับผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ เป็นคนแรกเลยที่ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็มาถึงนะคะ ใครเอ่ยเป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อนั้นก็คือคุณอันเฉาคังค่ะ คุณอันเฉาคังนั้นเป็นนักการทูตนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็ดีมากๆเลยนะคะ คือครอบครัวเป็นแพทย์กันมาทั้งตระกูลค่ะ ส่วนตัวของของเขาเองนะคะ คุณอันเฉาคังนั้นเป็นนักการทูตนะเพื่อนๆ แต่ว่าเกิดมาในครอบครัวแพทย์ค่ะ พ่อแม่ของเขานั้นเป็นนะคะเป็นหมอทั้งคู่เอาง่ายๆ แล้วเขาก็ชอบอ่านแล้วก็เขียนบทความมาตั้งแต่เด็กเป็นคนเก่งมากๆนะคะ เขานั้นเรียนภาษาฝรั่งเศสที่มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นค่ะ แล้วต่อมาก็เป็นศาสตราจารย์นะคะ เนี่ยวิชาฝรั่งเศสเลยวิชาภาษาฝรั่งเศสจากนั้นนะคะ เขาก็ได้แบบแปล หลายๆเรื่องอะค่ะไม่ว่าจะเป็น Notre Dame แห่งปารีสนะคะก็เป็นฝีมือของเขาแปลเป็นภาษาจีนค่ะให้กับแบบเป็นฉบับวรรณกรรมนะคะแล้วก็มีงานมากมายเอาง่ายๆมีผลงานมากมายเลยค่ะในชื่อของคุณอันเฉาคังนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเขานั้นไม่ได้เฉพาะเชี่ยวชาญเฉพาะภาษาฝรั่งเศสค่ะก็ยังมีทักษะนะคะทางด้านการทูตที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะคะแล้วก็ผลงานของเขาก็มีมากมายเลยนะคะที่เป็นเกียรติกับประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นได้รับเลือกนะคะจากรัฐบาลกลางให้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะด้วยทุนของจีนเนี่ยแหละค่ะทุนของรัฐบาลและต่อมาก็ไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการการทูตคนแรกของสถานกงสุลจีนในฝรั่งเศสนะคะนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังคงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อค่ะในฝรั่งเศสอีกด้วยแล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆในแวดวงการทูตนะคะมาอีกแล้วค่ะก็คุณพ่ออยู่ในแวดวงการทูตนะคะก็มีอีกคนหนึ่งเนาะที่พวกเราก็รู้จักนะคะพวกเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีนั่นก็คือคุณฐานเจี้ยนซื่อเนาะคุณพ่อเขาก็ทำงานนะคะอยู่ในเนี่ยแหละเป็น สายนักการทูตเช่นเดียวกันแต่ว่าแต่ว่านะคะจะมาคือทางด้านของคุณฐานเจี้ยนซื่อนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวของครอบครัวนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเขานั้นยังคนละรุ่นกันอยู่นะคะคุณฐานเจี้ยนซื่อนี่เป็นรุ่นน้องของคุณหลิวอี้เฟยอยู่หลายปีค่ะตอนนี้ก็คุณหลิวอี้เฟยนะคะก็เอามาเรื่องราวของเธอเรามารู้กันก่อนแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าคุณพ่อนี่ก็มีความโดดเด่นสุดๆนะคะแล้วเขานั้นก็แน่นอนว่าจะไม่ปรากฏตัวต่อสายตาของสาธารณชนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่มีรูปเขาอยู่นะคะก็จะเป็นรูปที่เขานั้นถ่ายคู่กับลูกสาวนี่แหละก็คือคุณหลิวอี้เฟยเพื่อนๆแล้วก็เวลาที่คุณหลิวอี้เฟยไปที่ไหนนะคะเพื่อนๆก็น่าจะเดาได้ก็ต้องมีเหล่าบรรดาปาปารัสซี่เหล่าบรรดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยจับภาพกันอยู่นะคะก็เป็นอันว่านะคะภาพของคุณพ่อนั้นก็เปิดเผยออกมาค่ะซึ่งก็ไม่ได้มีการปิดบังห่วงห้ามอะไรนะคะเพราะว่าแหม ลูกสาวเก่งขนาดนี้แล้วก็เป็นที่รักของคนจีนขนาดนี้นะคะคุณพ่อเป็นคนเรียนเก่งมากๆนะคะแล้วก็งานอดิเรกของเขาก็คือหาความรู้เพิ่มค่ะก็จะอ่านหนังสือนะคะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะเพราะว่าเขานั้นนะคะแบบแบกรับความคาดหวังอย่างสูงของคนรอบข้างในตระกูลเลยนะคะอันนี้ก็เป็นหวานไปรวบรวมมานะคะจากโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะอ่ะคุณพ่อไปแล้วนะคะก็คือคุณอันเฉาคังทีนี้มารู้จักคุณแม่บ้างค่ะเอ้ยคำว่าไปแล้วเพื่อนอย่าเพื่อนๆอย่าคิด <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะหวานหมายความว่าคืออ่ะหวานเล่าไปแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไปแล้ว แหมอ่ะอ่ะทีนี้มาถึงคุณคุณหลิวเสี่ยวลี่บ้างนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่นั้นนะคะ เป็นนักเต้นค่ะอ๋อมิน่าล่ะ หุ่นดีมากๆเลยเพื่อนๆหุ่นดีแล้วก็สวยคมสุดๆเลยนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่นะคะ ก็เกิดที่เหยหลงเจียงค่ะ เป็นนักเต้นมาก่อนนะคะ ดังนั้นรูปลักษณ์ของเธอก็น่าทึ่งมากๆ มีการเคลื่อนไหวการเต้นที่คล่องแคล่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เธอนั้นก็เรียนเต้นรำที่แบบโรงละครโอเปร่าในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็สามารถจะแสดงความสามารถของเธอนะคะ มาแล้วในหลายๆเวทีตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่ก็เข้าร่วมการแข่งขันเต้นรำระดับชาติแล้วก็ได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมายนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่เนี่ยชอบการแสดงชอบเวทีค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นความฝันตลอดชีวิตของเธอเลยนะคะนี่คือคุณแม่ของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหลิวเสี่ยวลี่ไม่ได้ต้องการที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูกเร็วนะคะ อยากจะประกอบอาชีพต่อไปค่ะ เธอนั้นมีบุคลิกที่เข้มแข็งแล้วก็แบบเอ่อเป็นอิสระแล้วก็ไม่เต็มใจที่จะถูกควบคุมโดยผู้อื่นนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่แล้วก็คุณอันเศร้าคังเนี่ยตกหลุมรักกันเป็นครั้งแรกก็คือพอต่างคนต่างเห็นกันก็เป็นรักแรกพบเลยค่ะ แล้วย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นก็คือคุณอันเศร้าคังนั้นไปดูละครเพลงค่ะเพื่อนๆอุ้ยโรแมนติกเข้าไปอีกนะคะ เขานั้นรู้สึกทึ่งกับการแสดงของคุณหลิวเสี่ยวลี่บนเวทีมากๆค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็เป็นผู้ที่คอยไล่ตามจีบคุณหลิวเสี่ยวลี่ค่ะ แล้วก็แบบคอยแบบคือยังไงอ่ะผู้ชายจีบผู้หญิงอ่ะแบบรักมากๆชอบจังเลยนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่ก็เลยถูกดึงดูดด้วยนิสัยที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นผู้ชายที่สง่างามนะคะ แล้วก็เก่งขนาดนี้เพื่อนๆ โอ้โหเก่งระดับนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยตกลงที่จะแต่งงานกับเขาก็ถือว่าเธอนั้นก็ก็แต่งงานเร็ว แต่งงานเร็วนะคะ จากที่ตั้งใจว่าจะแต่งงานช้าๆ แล้วก็จะมีลูกช้าๆ ก็กลายเป็นว่าความรักมันมาไม่ทันตั้งตัวค่ะ แต่งงานเร็วนะคะ แล้วก็คุณหลิวอี้เฟยนี่ก็เป็นลูกสาวเพียงแค่คนเดียวนะคะ ของคุณหลิวเสี่ยวลี่ แล้วก็คุณอันเศร้าคังค่ะ ก็เข้าใจกันได้เนาะ ก็คุณหลิวเสี่ยวลี่เป็นผู้หญิงที่มีความฝันนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นผู้หญิงที่รักในเรื่องของการแสดง ส่วนคุณอันเศร้าคังนั้นจุด จุดทางเดินทางอาชีพของเขานั้นไปทางด้านของศาสตราจารย์คือเริ่มต้น แล้วก็ไปทางด้านของสายการทูตนะคะ ก็อ่ะไม่เป็นไรค่ะชีวิตคนเราเนาะก็แยกจากกันนะคะ หย่าร้างกันคุณหลิวเสี่ยวลี่ แล้วก็คุณอันเซาคังหย่าร้าง แล้วก็คุณหลิวเสี่ยวลี่ก็พาลูกสาวคนเดียวของเธอนะคะ ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ ทีนี้คุณหลิวอี้เฟยนะคะ ก็ ใช้ชื่อเดิมของเธอเป็นแซ่คุณพ่อด้วยนะคะ ชื่อว่าอันเฟิงค่ะ ก็เป็นลูกสาวคนเดียวนะคะของคุณหลิวเสี่ยวลี่กับคุณอันเซาคังนะคะ ทีนี้ค่ะเธอนั้นก็แหมสืบทอดทางพันธุกรรมเลยนะคะ ก็คุณพ่อก็หล่อคุณแม่ก็สวยขนาดนี้นะคะ ก็สืบทอดความงามของแม่แล้วก็ได้พรสวรรค์แบบเก่งๆของพ่อมาค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณหลิวอี้เฟยก็เลยมีความสนใจนะคะ ทางด้านศิลปะเป็นพิเศษมาตั้งแต่ที่เธอนั้นอายุยังน้อยค่ะ ชอบทั้งเต้นรำร้องเพลงวาดรูปเขียนบทกวีนะคะ แล้วก็อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเขียนสารคดีเธอก็ชอบเขียนค่ะ ทีนี้หลังจากที่คุณหลิวอี้เฟยเกิดนะคะ ตอนเกิดก็ใช้ชื่อว่าอันเฟิงค่ะ ก็ควรที่จะเป็นของขวัญที่สวยที่สุดในชีวิตแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็กลายเป็นที่มาของความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องระหว่างคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คือระหว่างคนสองคนนั่นเองนะคะ เพื่อให้ลูกสาวของเธอนั้นได้รับการศึกษาแล้วก็พัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่ก็จึงตัดสินใจพาลูกสาวไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ คุณอันเซาคังนั้นก็หวังว่าลูกสาวของเขานั้นจะเรียนอยู่ในประเทศจีน แล้วก็ได้รับการศึกษาแล้วก็วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมเข้าไปนะคะ ดังนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ ทั้งสองก็จึงทะเลาะกันเรื่องการศึกษาของลูกสาวนะคะ คุณหลิวเสี่ยวลี่ก็ยังทนแรงกดดันของครอบครัวของทางฝ่ายเจ้าบ่าวเอ่อของทางสามีด้วยแล้วก็งานนะคะ ของคุณอันเซาคังด้วยค่ะ เพราะว่าเธอนั้นไม่สามารถจะไปแบบเต้นรำบนเวทีได้แล้วนะคะ ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่สามีก็เป็นแพทย์กันหมดนะคะ ส่วนสามีเดินไปในเส้นทางการทูตค่ะ เพราะฉะนั้นเธอจะไปเต้นอะไรแบบนี้อาชีพทุกอย่างความฝันของเธอถูกจำกัดเอาไว้หมดแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เลยคุณหลิวเสี่ยวลี่นั้นฟ้องหย่าคุณอันเซาคังค่ะ แล้วก็บังคับให้คุณอันเซาคังนั้นต้องเซ็นเอาไว้ด้วย สละสิทธิ์ในการดูแลลูกสาวของเธอนะคะ ต้องยกให้เธอนั้นมีสิทธิ์ในการแบบว่าตัดสินใจชีวิตของลูกสาว คือเป็นผู้ปกครองของลูกสาวเพียงแค่คนเดียวค่ะ ทีนี้เมื่อคุณหลิวอี้เฟยอายุได้สิบขวบนะคะ ก็เออจากประเทศจีนไปก็ทิ้งพ่อทิ้งบ้านเกิดเอาไว้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ คุณหลิวอี้เฟยก็มีความลังเลใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เธอนั้นก็คิดถึงคุณปู่คุณย่ามากๆเลย แล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ คือพ่อแม่ของคุณแม่ก็ยังอยู่ที่เมืองจีนค่ะ ก็มีเพียงแค่เธอนะคะ เด็กหญิงอันเฟิงพอหย่าแล้วก็ชื่อว่าอันนี้แหละชื่อก็ชื่อเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็มาเป็นหลิวอี้เฟยอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ จากนั้นเออเข้าใจเนาะชีวิตคนเราเนาะจากนั้นก็เดินทางไปกับคุณแม่นะคะ ไปอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะด้วยบทสัมภาษณ์ของคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยเธอนั้นก็เคยกล่าวเอาไว้ในหลายๆนิตยสารเช่นเดียวกันถ้ามีคนถามถึงชีวิตครอบครัวนะคะ เธอก็จะบอกว่าความปรารถนาสูงสุดของฉันคือการได้อยู่กับพ่อค่ะ ครั้งหนึ่งเธอนั้นก็ไม่พอใจพ่อของเธอเช่นกันนะคะ โดยที่เอ่อรู้สึกว่าแบบคือ มันยังไงอะคือความเป็นลูกใช่ไหมคะเวลาไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ติดต่อกับพ่อแต่ว่าเวลาก็ต่างกันแล้วพ่อก็ยุ่งและที่สำคัญนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็มีแต่งงานใหม่ด้วยนะคะก็เหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกเป็นปมในหัวใจที่แบบมันล้มเหลวนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อค่ะแต่ว่าความปรารถนาที่สูงสุดของคุณหลิวอี้เฟยก็คือการได้อยู่กับพ่อนะคะแล้วในตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็คือคุณหลิวอี้เฟยนั้นเนี่ยมาอยู่ประเทศจีนเนี่ยก็พอแบบนานแล้วอะพอสมควรแล้วนะคะก็ข่าวข่าวก็ปรากฏออกมาค่ะแล้วก็ทั้งคู่นั้นก็ได้พบกันบ่อยๆด้วยนะคะทั้งสองคนนะคะคุณพ่อกับลูกสาวก็ได้กลับมารวมตัวกันก็มีนัดทานข้าวกันบ้างนะคะคุณแม่มาด้วยแน่นอนค่ะเพราะแม่นั้นเป็นผู้ดูแลคุณหลิวอี้เฟยนะคะแล้วก็ตามบทความที่หวานไปอ่านมาก็คือคุณแม่นั้นดูแลเรื่องราวของคุณหลิวอี้เฟยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเป็นผู้จัดการด้วยนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องทีมแบบภาษีนะคะที่ดูแลฝ่ายกฎหมายให้กับคุณหลิวอี้เฟยด้วยค่ะก็โอ้ได้คุณแม่ดูแลที่แข็งแกร่งอย่างนี้นะคะก็พอมาอยู่ประเทศจีนนี่ก็อืมมีการปรับตัวไหมปรับตัวค่ะเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศมาเป็นเวลาหลายปีนะคะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดแล้วโดยเฉพาะการเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะก็คุณแม่นะคะมาเป็นเอเจนซี่เลยค่ะ <laughs> มาเป็นตัวแทนของคุณหลิวอี้เฟยนะคะแม้กระทั่งคุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะไปเป็นนักแสดงภาพยนตร์ให้กับทางฮอลลีวูดเนี่ยก็เป็นคุณแม่เช่นเดียวกันนะคะที่แบบเป็นตัวแทนของคุณหลิวอี้เฟยค่ะ <laughs> ดีนะคะดีค่ะคุณแม่ก็เก่งแล้วก็รักลูกมากๆมีความสามารถสุดๆนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องมู่หลานก็ประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็แบบว่าคนจีนก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เขามีหลิวอี้เฟยนะคะเป็นของคนจีนนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะคุณหลิวอี้เฟยนั้นก็เลยแบบเหมือนมีคนแซวด้วยเนาะว่ายังใช้สัญชาติอเมริกันอยู่เลยแต่ว่าเป็นคนที่คนจีนน่ะรักมากๆเลยนะคะคุณหลิวอี้เฟยนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเธอแล้วเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะก็ยังมีคนวิเคราะห์กันว่าแบบเออเด็กที่เคยแบบแยกห่างกันจากคุณพ่ออะไรมากๆอย่างเงี้ยนะคะก็ยังคงจะมีปมทางด้านของการไม่มีความสุขทางอารมณ์อยู่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะครั้งหนึ่งนั้นนะคะตอนที่เธอเคยมีเรื่องอื้อฉาวกับดาราชายอย่างคุณหลี่จือถิงนะคะแล้วก็คุณเอ่อคุณอะไรอีกคนเนี่ยเพื่อนๆจำได้มาที่เป็นคนเกาหลีนะคะก็มีข่าวอยู่แค่สองคนนี้แหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเออเธอนั้นน่ะก็คือตอนที่มีการเลิกลากันไปแล้วเกิดเรื่องเรื่องเอ่อเกิดเรื่องแบบเลิกลากันแล้วนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์เนี่ยของคุณหลิวอี้เฟยนะคะเธอนั้นไม่ได้ระบุตัวตนว่าว่าอย่างไรว่าผู้ชายอะไรยังไงแต่ว่าเธอแค่กล่าวไว้ว่าตัวเธอนั้นน่ะไม่อยากที่จะเจอผู้ชายแบบคุณพ่อของเธอนั่นเองนะคะ แรงเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่รู้ว่าในชีวิตของคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยที่มีข่าวข่าวนะคะ ว่าเป็นคบกันเป็นแฟนก็มีแค่สองคนนี้นะคะ คนหนึ่งก็คือคนจีนคือคุณหลี่จือถิงนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งก็คือคนเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งก็หล่อมากๆทั้งคู่เลยละค่ะ ซึ่งนะคะจุดนี้ก็เอ่อเป็นการแสดงออกถึงว่าคุณหลิวอี้เฟยนั้นมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็ความคาดหวังต่อชีวิตคู่แล้วก็ความรักที่สูงมากๆเลยค่ะ อ่ะเรามาต่อเรื่องของคุณพ่อนิดนึงนะคะ ก็คือหลังจากที่คุณพ่อนะคะ คุณอันเซาคังนั้นหย่าร้างนะคะ ก็มาแต่งงานใหม่แล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งด้วยละค่ะ ก็เอ่อเอาเป็นว่ามีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขานั้นก็ยังคงคิดถึงคุณหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วก็มักจะไปเยี่ยมคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็แม่นะคะ แล้วก็แม่ด้วยตอนที่เขามีเวลาก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าตอนนี้อายุเยอะๆกันแล้วก็มีนัดทานข้าวมีอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขานั้นนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นภูมิใจมากเลยกับการเติบโตแล้วก็ความสำเร็จของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณสำหรับการอุทิศตนนะคะของคุณหลิวเสี่ยวลี่อดีตภรรยาเป็นอย่างมากค่ะ เขานั้นก็กล่าวไว้เลยนะคะว่าผมนั้นชื่นชมหลิวเสี่ยวลี่มากๆ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆครับ ก็ทุกวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็อันเซาคังนะคะ คลี่คลายลงมากค่ะในความสัมพันธ์ของลูกสาวแล้วก็พ่อนะคะ พวกเขานั้นก็มักจะนัดกันไปทานข้าวพูดคุย แล้วก็มีถ่ายรูปนี่แหละค่ะ ดังนั้นก็เลยได้เห็นมาถึงพวกเรานะคะ เพราะว่าพวกเขาได้เจอกันเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ คุณอันเซาคังนะคะ ก็ยังตั้งชื่อนะคะ ใช้คำคืออะไรดีล่ะ เรียกว่านะคะ เอ่อ จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของคุณหลิวอี้เฟยลูกสาวคนนี้คือเขาใช้คำว่าเฟิงนะคะ เฟิงเนี่ยอยู่ใน เอ่อ ทุกๆนะคะ ทุกๆป้ายทะเบียนของเขาเลยค่ะ เพื่อแสดงความรักต่อลูกสาวของเขาคนนี้นะคะ อ่า คำว่าเฟิงเดี๋ยวเพื่อนๆงงอีกอ่ะ ก็ชื่อแรกตอนเกิดนะคะ ชื่อว่าอันเฟิงค่ะ ก็คือคุณหลิวอี้คุณหลิวอี้เฟยนี่เองนะคะ ก็ดังนั้นแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราเห็นรูปถ่ายของพวกเขาด้วยกันเนี่ย พวกเราก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ครอบครัวในที่สุดแล้วก็ถึงแม้ว่าเนาะพ่อแม่จะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ว่าณจุดนี้ก็คือมีเวลานะคะ ก็มาเจอกันนั่งคุยกันเนี่ยเอาพาพาเรียกว่าอะไรน้องสาวต่างมารดามาให้รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวนะคะที่เป็นชีวิตเอ่อเบื้องหลังของคุณหลิวอี้เฟยนั้นนะคะ ก็มีเรื่องราวมีสตอรี่เนาะยาวนานเลยนะคะแต่ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะว่าที่พ่อตาแม่ยายของใครหรือเปล่าเอ่ยนะคะ <laughs> เวลาลงนะคะ เรื่องราวของคุณหลิวอี้เฟยก็จะมีนะคะ เอ่อ เอ่อ คุณผู้ชายนะคะ มาแอบอ้างในคอมเมนต์ว่า อ๋อ แฟนผมเอง แฟนผมเอง อ่ะ ข่าวนี้ก็รู้แล้วนะคะว่า เอ่อ ว่าที่นะคะ คุณพ่อตาคุณแม่ยายนั้นเป็นใครอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ได้รู้ชื่อเดิมของคุณหลิวอี้เฟยด้วยนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วพวกเราก็รอชมผลงานของคุณหลิวอี้เฟยกันนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ